สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวของเล่นกันครับ นี่ อันนี้เรียกว่าม้าโพนี่อ้าวแต่ปีกมันหายนะครับ อันนี้คือของเล่นเก่าของเรานะครับ ที่ได้ไปค้นมาจากกล่องนะครับ แล้วเราก็เอามาเล่นกันใหม่นะครับ นี่ของเล่นเก่าก็ยังสามารถเล่นได้ นี่มันก็จะเป็นม้าโพนี่เดินนะครับ แล้วก็มีเสียงเพลง เสียงเสียงเพลงของม้ามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะตัวต่อไปเราแกะกล่องกันบ้างดีกว่านะครับ อันนี้ก็คืออะไรครับเจ้าเต่าอะไร เต่าทะเลใช่ไหมไม่ใช่ครับ อันนี้ว่าเต่าทองนะครับ
Ladybug
ladybug นะครับ นี่ ดูกล่องครับเราซื้อมากล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั่นเองนะครับ มาดูกันเลย นี่ดูงานนะครับค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่เป็นตัวสีแดงนะครับ ใส่ถ่านมาแล้วนะครับ เพราะเราตอนตอนซื้อเราจะต้องลอง นี่หมุนแล้วนะครับ ดู เฮ้ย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  มันตีลังกาได้นะครับเฮ้ย อะไรครับเนี่ย ผมเพิ่งจะเคยเจอเนี่ย เฮ้ยมันเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเฮ้ยจะตีพ้นมันอ่ะเฮ้ยมันติดกำแพงครับเนี่ยเราต้องเอามันมาในที่กว้างๆนะครับ นี่ นี่นี่เอาแกเอาแกเอาแกเอาแล้วครับ วู้อย่างเฟี้ยว อ่าเราดูตัวอื่นบ้างดีกว่าครับนี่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 ไอตัวนี้ก็จะเป็นชนถอยนะครับ นี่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  เห็นไหมอ๋อลักษณะการตีลังกาก็จะเป็นแบบนี้นี่เอง อืมเดี๋ยวดูเขาจะตีลังกาอีกดูแทนแทนแทน ว้า อ่ะอันนี้ก็คือ Starfish อืมก็คือปลาดาวนั่นเอง อืม นี่ก็คือ crocodile crocodile ยักษ์ cow dance นะก็คือวัวเต้น ว้าว ตรงนี้ก็ ปลาอะไรเนี่ยปลากระเบนเหรอไม่ใช่เด็ ปลาที่มันอยู่ใต้น้ำทะเลอ่ะ แล้วนี้ก็จะ zebra zebra แรด อืม ส่วนตัวนี้ก็ dog โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งอย่างนี้นะครับ bye bye นี่นี่มีแถมให้อีกตัวหนึ่งแล้วกัน ไดโนเสาร์